สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมเย้ นะฮะวันนี้เคนจะมาในหัวข้อชื่อว่า มาดูกันหน่อยนะครับว่า จักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมให้กับคุณนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยใครหลายๆคนนะครับลูกดวงของเคนกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะไปสู่จุด สำคัญนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญ ความสำเร็จความสมหวัง ซึ่งมันเริ่มมีเค้ารางออกมาเยอะแยะมากมายให้คุณได้สัมผัสนะฮะ มันมีเหตุการณ์สำคัญหลายๆอย่างที่เป็น สัญญาณบ่งบอกกับคุณโอเคก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนปีเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับปีเสียทองคำแท้ 99.99% ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะและใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถ inbox มาได้เหมือนกันนะครับใครเดือดร้อนเคนดูให้ฟรีส่วน คนที่ต้องการเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะครับเรียนโหราศาสตร์ไทยเลข12ฐานนพเคราะห์กราฟชีวิตหรือเรียนศาสตร์ตัวเลขหรือการเรียนเรื่องการคำนวณดวงดาวก็ inbox มาได้เหมือนกันนะครับผม มานะฮะมาดูกัน <coughs> มาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้นะครับ คุณกำลังเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะฮะ และจักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมอะไรให้กับคุณขอดูก่อนว่าปัจจุบันนี้คุณเจอสถานการณ์อะไรบ้างนะ ปัจจุบันนี้ คุณเจอสถานการณ์อะไรบ้าง มาถึงก็คิงคัพเลยนะฮะ คุณอยู่ในช่วงที่อาจจะอยู่กับตัวเองนะฮะเป็นหลักนะครับหรือกำลัง เรียนรู้ จิตวิญญาณของตัวเองหรืออยู่ในช่วงที่คุณกำลังจะ รู้จักตัวเองมากขึ้นมีความสงบอยู่กับตัวเองนะฮะ มีเวลาคิดเรื่องตัวเองมากขึ้นนะครับ มีเวลาใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นนะ โฟกัสเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เป็นหลักเลยนะในตอนนี้ คุณอยู่กับตัวเองคุณมีความสุขในรูปแบบที่คุณ มีได้ใน สิ่งที่คุณมีในตอนนี้คุณพอใจนะฮะคุณพอใจกับสิ่งที่มีนั่นเองนะ และคุณก็รู้ตัวนะว่ามันกำลังจะมี บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณซึ่งคุณก็เตรียมความพร้อมรอรับอยู่นะเป็นช่วงที่คุณสงบสุขอยู่กับตัวเองนั่นเองไปกันต่อครับ มาดูกันต่อว่า ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรอีกนะฮะ ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรอีกอุ้ย หล่นแรงมาก The High Priestess นะครับ ตึงเปี้ยผมบอกเลย ช่วงนี้คุณหันกลับมาโฟกัสตัวเองมากจริงๆนะฮะ ดูแลตัวเอง ดีนะครับดีขึ้นเยอะนะครับ บางคนไปทำสวยทำหล่อเนาะนะ หรือมีโอกาสได้ซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่หรือช่วงนี้คุณจะเซนส์แรงมากนะครับ อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์ด้วยก็ได้นะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณกำลังเข้าสู่จุด แห่งความสงบนะฮะหลับตาสองใบเลยนะฮะคุณอยู่กับตัวเองเป็นหลักจริงๆช่วงนี้ มีการพบเจอผู้คนบ้างแต่คงไม่มากเท่าไหร่นะฮะต่อไป The Chariot นะครับ คุณเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหรือคุณเพิ่งเดินทางหรือคุณได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้ด้วยนะครับ กำลังรอที่จะ take action ในเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการงานการเงินหรือความสัมพันธ์นะครับ แต่หลักๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของชีวิตคุณมากกว่าเนาะนะ ต่อไป The Fool นะฮะ มันเป็นช่วงที่คุณมีอิสรภาพกับตัวเองมากกว่านะฮะคุณกำลังให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตของตัวคุณเองนะ คุณกำลังให้ความสำคัญกับ ความสุข ที่คุณพึงพอใจ นะคุณกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าอนาคตหรือสิ่งที่คุณฝันเอาไว้นะและคุณไม่ได้กลัวกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะ คุณไม่ได้กลัวอะไรเลยในปัจจุบันเนี่ย คุณกล้าที่จะทำนะครับ ปัจจุบันนี้คุณเป็นคุณในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมคุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่สุดยอดกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ มาไปกันต่อ ต่อไปมาดูกันหน่อยนะครับว่าปัจจุบันนี้ ตัวคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ใดนะ โอ้โห10เหรียญ นะ แต่ว่าช่วงนี้มีพลังงานของการเงินเข้ามานะการเงินดีนะมีโอกาสได้เงินก้อนนะ สิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ นะฮะ หรือว่ามีบางคนเนี่ยได้เงินก้อนแล้วหรือว่าการเงินมันมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาเพิ่มการงานเนี่ยมีช่องทางให้หาเงินเพิ่มมีการงานให้ทำมากขึ้นนะฮะหรือคุณมีความสุขกับการที่จะ ได้ลงมือลงแรงทำเกี่ยวกับการเงินเรื่องงานหรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองต่อไป9เหรียญโอ้โห10เหรียญ9เหรียญนะ แปลว่ามันไม่ได้ส่งผลดีแค่ตัวคุณคนเดียวนะครับ คนในครอบครัวคุณก็ดีด้วยนะ ปัจจุบันนี้คุณก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือดูแลคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนั่นเอง นะฮะ คุณเป็นคนยิ้มเก่งอะนะฮะโฟกัสการเงินนะครับ รักตัวเองเก่งขึ้นแล้วนะครับเหมือนตอนนี้คุณสามารถที่จะรู้ว่าชีวิตมันจะต้องดำเนินต่อไปอย่างไรนะฮะโอ้โหเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณเป็น The Hermit อะ คุณอยู่คนเดียวเป็นหลักจริงๆช่วงนี้นะฮะ เขาเรียกว่าช่วง test ระบบ <laughs> นะช่วงอิสรภาพเขาเรียกว่าช่วงที่คุณกำลังจะต้องรอจังหวะชีวิตอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ ลูกดวงลองสังเกตชีวิตตัวเองตอนนี้นะ มันจะผลัก สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปหมดเลยนะฮะ และจะเหลือไว้กับสิ่งที่ จำเป็น คนที่จำเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นสถานที่ที่จำเป็นคนที่จำเป็นหรือเหตุการณ์ที่จำเป็นสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นนะ และต้องไม่ขาดนะครับมันอุดมสมบูรณ์นั่นแหละนะ แต่สิ่งที่มันกำลังจะมาถึงในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอันใกล้เนี่ยไม่กี่วันไม่กี่เดือนหรือ ไม่กี่ สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่กำลังถูก พักเอาไว้ก่อนนะฮะเพื่อรอ การเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเข้าสู่จุดนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่บางคนอาจจะถึงขั้นว่าเป็นคนมีเงินไปเลยเป็นเศรษฐีรวยไปเลยนะครับหรือบางคนการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นผ่านวิกฤตได้นะฮะ มันจะเป็นจุดนี้และคุณมีความสงบกับตัวเองมากขึ้นนะครับคุณเข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะนะครับ คุณใช้ชีวิตดีมากนะฮะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆมากจนเกินไป จนคุณลืมมอง หันมาดูหน้าตัวเองในกระจกเฮ้ยโอ้โห เรา ทำอะไรอยู่นะฮะลืมหันกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ยไอชีวิตของเราอะ ความสุขของเราอะ มันก็สำคัญนี่นานะฮะ คุณเพิ่งให้คำตอบกับตัวเองแบบเนี้ยนะฮะ พอคุณได้เห็นความสุขในรูปแบบนึง และมาเห็น ในความสุขที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอ่ะคุณเลยเห็นคุณค่าของมันนะไปกันต่อครับ justice นะ มันคือความยุติธรรมนะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ยิ่งถ้าช่วงนี้สวดมนต์นั่งสมาธินะครับขออะไรก็ได้นะครับ เรื่องบางอย่างนะครับพูดยากนะ เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องบุญผลบุญผลกรรมเรื่องบารมีที่คุณเคยสร้างเอาไว้ บุญใครบุญมันบารมีใครบารมีมันนะไม่มีใครทำแทนกันได้ต้องทำเองสร้างเองนะ ไปกันต่อครับ มาดูกันหน่อย เมื่อกี้ผมดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนะต่อไปนะ มาดูกันหน่อยนะครับว่าจักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมอะไรไว้ให้กับคุณบ้างครับ มา กำลังมีโรดแมพไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่าจักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องใดไว้ให้กับคุณบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล ที่กำลังปูเส้นทางไว้ให้คุณนั่นนะฮะคือเรื่องใด โอกาส มีโอกาสแน่นอนนะครับเป็นโอกาสงามชิ้นงามเลยแหละนะฮะโอกาสใหญ่ขอใช้คำว่าโอกาสครั้งใหญ่นะครับ เด็กถือเหรียญเนี่ยโอกาสในเรื่องของการเงินนี่แหละนะฮะ น่าจะเป็นเงินก้อนด้วยนะครับเงินก้อนใหญ่โอกาสที่สามารถทำให้ชีวิตคุณพลิกได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสในตอนนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะต่อไป Four of Wands นะ เนี่ย จักรวาลกำลังเตรียมในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะหรือ มันมีเรื่องบางอย่าง โอกาสในเรื่องของการที่จะมีชีวิตคู่ด้วยนะครับถ้าเกิดพูดถึงสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของความรักเหมือนกันนะ คุณจะเจอคนที่เขา มีความพร้อมแล้วนะฮะเป็นคนที่พร้อมมากที่จะมีคู่นั่นเองไปกันต่อครับ จักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องใดไว้ให้กับคุณอีกไพ่หล่นอีกแล้ว และหล่นแบบนี้เก็บยากนิดนึงนะ จักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมให้กับคุณ ในเรื่องใดอีกนะ โอ้โหคิงเหรียญ การเงินล้วนๆนะครับ ความสุขสมหวังการเงินความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะครับว่ากว่าที่จะเตรียมความพร้อมจนถึงจุดที่มันเซ็ตตัวจริงๆเนี่ยคุณต้องเจออะไรบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าท่านกำลังเตรียมความพร้อมเรื่องใดไว้อีกนะ โอ้สเต็งนะฮะ เหมือนอยากให้คุณมีความมั่นคงไปเลยอะนะฮะ อยากให้คือรวยไปเลยนะครับมีเงินเยอะๆไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งมีปัญหาการเงินซ้ำซากอีกนะฮะ อยากให้มีฐานรากฐานที่มั่นคงนะฮะตอนนี้ชีวิตคุณมันเหมือนว่าเป็นจังหวะเนาะ มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บบางทีคุณก็ไม่เข้าใจว่าบางอย่างมันเกิดขึ้นแบบคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะโลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญผมบอกก่อน มันคือผลของการกระทำจากเราทั้งนั้นแหละนะฮะ บุญใครบุญมันบารมีใครบารมีมันไปกันต่อครับ มาดูกันว่าจักรวาลเตรียมความพร้อมให้กับคุณในเรื่องใดอีกนะฮะ โอ้โห ตึงเปรี้ยผมบอกเลยอนาคตนะครับสดใส เขากำลัง รอมอบอนาคตที่ดีให้กับคุณนะ หรือถ้าเกิดพูดถึงว่าช่วงนี้ทำสวยทำหล่อเลยคุณน่าจะดูดีขึ้นนะ ดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้นดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะ ไปกันต่อ The Empress นะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีดวงนารีอุปถัมภ์นะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะ คุณกำลังเข้าสู่จุดที่ กลายเป็น คนที่มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะ ดูต่อว่าจักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมให้กับคุณในเรื่องใดอีกนะ โอ้โหความยุติธรรม มันยุติธรรมกับคุณแน่นอนนะอ๋อตอนนี้ลูกดวงเคนอาจจะมีในเรื่องบางอย่างที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะ อาจจะมีเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะเพราะว่า มันเหมือนว่าเป็นการเตรียมความพร้อมบางอย่างเพื่อให้คุณ ได้เดินบนเส้นทางเนี้ย ได้ยาวๆนะครับได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาระหว่างทาง เดินอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับไปกันต่อครับ Six of Cups นะครับ6ถ้วย เตรียมความพร้อมให้กับ คุณในเรื่องของ สิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละนะ กำลังรอมอบอยู่นะฮะ จริงๆบางคนได้มอบแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนว่า คุณกำลังได้รับ สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งที่ ควรจะเป็นของคุณมากที่สุดนั่นแหละนะ โอกาสในการเดินทางไปต่างประเทศไปทำงาน ในต่างประเทศโอกาสที่จะได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคง คือเรื่องหลักๆที่จักรวาลเตรียมให้คุณก็คือความมั่นคงในชีวิต นะครับ อะไรที่ไม่ถูกต้องกับคุณที่ผ่านมาเดี๋ยวจัดให้นะฮะ เพราะว่าคุณผ่านบททดสอบมาแต่ละบทเนี่ยมันก็โอ้โหน้ำตานองเลือดนะฮะไปกันต่อครับ มาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยแล้วกันว่าที่ผ่านมาบททดสอบที่ คุณต้องทดสอบตัวเองหรือคุณต้องผ่านมันมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ดูกัน โอ้โห The Devil นะ คุณจะอยู่ฝั่งมารนะหรือเปล่านะฮะ แต่ ขอบอกก่อนว่าบททดสอบที่คุณได้รับก่อนหน้านี้คือเรื่องความ ถูกต้องเรื่องหัวใจคุณนั่นแหละ คุณจะอยู่ฝั่งใครนะ คำตอบชัดเจนอยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวมาเปิดต่อว่า การประเมินผลเป็นอย่างไรในการทดสอบที่ผ่านมานะแต่เดี๋ยวนี้ขอดูก่อนว่า จักรวาล ได้ทดสอบคุณในเรื่องใดอีกนะที่ผ่านมาเรื่องการเงินนะ มีเรื่องความถูกต้องศีลธรรมคุณจะมีฝีมือในการหาเงินไหมคุณจะมีความกตัญญูไหมนะครับ คุณจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ดีไหมหรือคุณจะเห็นแก่ตัวไหมนะครับ คุณจะโอบอ้อมอารีไหมนะครับ ที่ทดสอบมาทั้งหมดนะ คุณจะสามารถลืมอดีตที่เจ็บปวดได้ไหมนะฮะ ทำได้หรือเปล่านะครับถ้าทำได้ สิ่งที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็พร้อมจะให้นะ บางคนเคยไปขอพรไว้ด้วยเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะดูกันต่อ บททดสอบที่คุณผ่านมานะฮะมีอะไรอีกนะ ทดสอบในเรื่องของคุณพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า กล้าจะก้าวออกมาจากสิ่งเก่าๆหรือเปล่านะ เยี่ยมนะแต่หลักๆเลยคือเรื่องความถูกต้องนะถ้าคุณไม่ประพฤติผิดในเรื่องของการแย่งแฟนแย่งแฟนคนอื่นหรือเรา ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปโกงเงินคนหรือเรามีความโลภนะฮะโดนทดสอบในเรื่องของกิเลสนั่นแหละนะ กิเลสอย่างหนาอย่างหยาบอย่างบางอย่างละเอียดนะโดนทุกบทนะครับ แต่การทดสอบ สำหรับ คุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ ยอมรับเลยว่าดีมากไปกันต่อครับ มาดูกันหน่อยว่าจักรวาลส่งบททดสอบอะไรมาให้คุณอีกก่อนหน้านี้นะ โอ้10ถ้วยนะ นั่นแหละดูแลคุณพ่อคุณแม่ไหม พอเริ่มมีเงินแล้วยังส่งเงินให้ท่านหรือเปล่านะครับ หรือ ได้ดีแล้วลืมบุญคุณคนไหมนะครับหรือว่าเราเป็นคนยังไงนะ ไปกันต่อครับบททดสอบใดอีกที่ท่านเคยส่งมานะ จะรักตัวเองหรือเปล่านะครับจะมองอนาคตได้ไหมนะครับหรือ คุณมีความสามารถอะไรบ้างนะครับที่จะพิสูจน์ให้เห็นนะฮะ ต่อไป Four of Wands รัก ความรักของคุณเนี่ยที่คุณบอกว่า คุณรักเขาเนี่ยคุณรักแค่ไหนนะดูดิมันมีบททดสอบเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะ และการทดสอบแต่ละบทนี่คือแบบว่าบอกตรงๆว่า น้ำตานองเลือดนะ <laughs> อ่ะอีกบทอีกอ๋อดี The Empress เฮ้ย The High Priestess นะครับ คุณอยู่ใน ศีล ในธรรมไหมนะหรือสามารถที่จะมีเวลาสวดมนต์ไหว้พระไหมมีเวลาอ่านหนังสือหาความรู้ไหมนะฮะ มันมีการทดสอบแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะการทดสอบจิตใจบางอย่างนะครับมาในรูปแบบที่ ในจังหวะที่เราไม่มีเงินสมมตินะฮะผมสมมติให้ฟัง เรามีเงินอยู่ แค่แบบ น้อยหนึ่งนะเราจะเอาเงินตรงนี้ ไปใช้กับอะไรนะอย่างเช่นถ้าคุณเอาไปทำบุญ หรือคุณจะเอาไป ทำในเรื่องไร้สาระนะฮะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นหรือคุณจะเอาไปทำในเรื่องที่มันไร้สาระประโยชน์ส่วนตนก่อนนะฮะมันจะมีการทดสอบแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะและถ้าเกิดยิ่งผ่านบททดสอบไปได้เท่าไหร่ สิ่งดีๆจะค่อยๆเกิดนะครับผมไปกันต่อครับมาดูกันต่อว่า แล้วคุณได้ทำบททดสอบนี้ออกมาเป็นอย่างไรนะ บททดสอบที่คุณได้ทำผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรดีหรือไม่นะ โอ้โห ผ่านแหละนะฮะผ่านเลยแหละ สุดยอดนะฮะ ดีมากเลยครับคุณได้รับแน่นอนนะครับกับสิ่งที่มันกำลังจะมาโอ้โห ดูดิเป็นไพ่ตัดสินหมดเลยคุณ The Sun Judgment เฉียบอะผมบอกได้แค่ว่าขาดลอยนะ คุณทำได้ดีหมดเลยกับบททดสอบที่ถูกส่งมานะครับ เนี่ย เหมือนท่านบอกว่า คุณเหมาะกับความสุขที่กำลังจะมาถึงมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห The Magician ผมจะบ้า เหมือนไพ่จะบอกว่าที่ส่งมาให้ทดสอบคุณทำได้หมดเลยทุกอย่างคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีผิดพลาดไปบ้างอันนั้นมันเป็นเรื่องกิเลสที่มันสามารถแก้ไขได้ซึ่งมันไม่ได้เรื่องผิดเรื่องใหญ่อะไรนะมันแก้ไขได้ แต่คุณไม่ใช่คนเลวแน่นอนนะและคุณเหมาะสมกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงไปกันต่อครับ The Star นะ คุณเป็นชาวแสงหรือเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของ การที่จะเดินหู The Emperor ผมบอกเลยว่า ในสายตาจักรวาลในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณดีมากเลยนะ <laughs> ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม สิ่งดีๆมันถึง กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะหรือมันเกิดขึ้นแล้วบางคนนี่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเลยนะไปกันต่อครับ ผมบอกเลยว่า Justice ครับ นี่แหละการตัดสินออกมาแล้วนะ โอ้โห ลูกรักผมบอกแค่นี้แหละคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะโคตรรักเลยแหละนะ จะเอาอะไรบอกนะครับ แต่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมหนึ่ง สอง สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างสาม พฤติกรรมกับใจต้องตรงกันนะไม่ใช่ว่าบอกอยากทำความดีนะแต่ใจเรามันไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้ครับก่อนอื่นเลยต้องฝึกใจก่อนนะครับลูกดวง เอาใจให้ดีเป็นพื้นก่อนนะครับการประพฤติเรามันจะดีตาม นะผมจะไม่พูดถึง เรื่องศีลแล้วกันแต่ขอพูดในเรื่องของหัวใจก่อน นะ ถ้าหัวใจคุณใฝ่ดีอ่ะหัวใจคุณ ปฏิเสธ เรื่องที่มันไม่ชอบธรรมนะ คุณจะทำความชั่วไม่ได้เลยนะ คุณจะไปเอารัดเอาเปรียบคนไม่ได้คุณจะไปคดโกงใครก็ไม่ได้นะ มันอยู่ที่ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจนะครับจำไว้เลย ใจดี ทุกอย่างก็ดีตามนะครับผมไปกันต่อครับ คุณคิดดูดิคนใจดีหมายังรักอะนะฮะหมาแมวยังอยากจะเข้าใกล้ ทำไมเทวดาอินทร์พรหมจะไม่รักเรานะครับถ้าเราเป็นคนดีไปกันต่อครับผม มาดูกันหน่อยนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลัง จะต้องประพฤติในช่วงนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ คุณจะต้องทำอะไรบ้างในช่วงนี้ ให้ไพ่แนะนำแล้วกันอิสรภาพ นะครับ เปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆนะฮะ และลอง เก็บเงินหน่อยแล้วกันช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เก็บเงินหน่อยนะครับระวัง การใช้จ่ายที่มันอาจจะเกิดจาก ความอยากมากๆนะฮะต่อไป Seven of Coins นะครับ ให้ประเมินสถานการณ์โดยรอบคอบ รอนิดนึงเหมือนท่านบอกรอก่อนนะเดี๋ยวจัดให้นะฮะ <laughs> The Moon นะครับ อย่าเศร้า ทำอารมณ์ให้ดีเข้าไว้ให้เป็น The Sun ไม่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากให้คุณเศร้านะอยากให้คุณมีอารมณ์ที่ดีนะ เวลาคุณดีเวลาคุณมีความสุข สิ่งดีๆรอบตัวคุณมันจะเกิดขึ้นแบบเร็วมากนะ Judgment นะครับ พยายามทำอะไรให้ชัดเจนนะโฟกัสในเรื่องของการงานนะ ที่ทำทุกวันนี้มันดีอยู่แล้วนะครับต่อไป Queen Coin การเงินนะครับ โอกาสในเรื่องของการเงินพยายามมอบ โอกาสให้ผู้อื่นเหมือนที่คุณได้รับนั่นแหละนะฮะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ